ในช่วงที่เศรษฐกิจโลกมันดูจะผันผวนหนักขนาดนี้ หลายคนก็คงจะกังวลใจใช่ไหมครับว่าจะลงทุนยังไงดี วันนี้เราจะมาคุยกันครับว่ากลยุทธ์การลงทุนระยะยาวที่จะช่วยให้เราผ่านช่วงเวลาแบบนี้ไปได้เนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง คำถามใหญ่เลยที่หลายคนน่าจะคิดอยู่ในใจก็คือ แล้วในสภาวะที่ตลาดมันเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงทุกวันแบบนี้ เราจะวางแผนลงทุนยาวๆ เพื่ออนาคตของเราได้ยังไงกันล่ะเนี่ย คำตอบของคำถามเมื่อกี้นะครับ จริง ๆ แล้วมันอยู่ที่อาวุธลับที่ทรงพลังที่สุดของนักลงทุนระยะยาวเลย สิ่งนั้นก็คือเวลาครับ ใช่แล้วครับ เวลาเนี่ยแหละครับ คือเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้เรามองข้ามความผันผวนสั้น ๆ แล้วไปโฟกัสที่การสร้างความมั่งคั่งแบบยั่งยืนได้ เอาละครับ ก่อนจะไปดูเรื่องเทคนิคอะไรต่างๆ นานาเนี่ย เราต้องมาเริ่มกันที่รากฐานที่สำคัญที่สุดกันก่อนเลย นั่นก็คือเรื่องของ mindset หรือว่ากรอบความคิดของเรานี่แหละครับ เพราะบอกเลยว่าทุกอย่างเริ่มต้นจากตรงนี้จริง ๆ อย่างแรกเลยที่ต้องทำความเข้าใจแล้วก็ยอมรับให้ได้ก็คือ ความผันผวนเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติสุดๆ ของโลกการลงทุนครับ ตลาดมันมีขึ้นมีลงเป็นธรรมดาอยู่แล้ว แต่ถ้าเป้าหมายของเรามันยาวพอ แบบ ห้า ปี สิบ ปีขึ้นไปนะไอการเหวี่ยงระยะสั้นพวกเนี้ยจะกลายเป็นแค่คลื่นลูกเล็ก ๆ ไปเลยครับ แล้วจะรับมือกับความผันผวนยังไง นี่เลยครับ ขอแนะนำให้รู้จักกับกลยุทธ์ที่เรียกว่า dollar cost averaging หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า ดี ซี เอ นั่นเอง พูดแบบบ้านๆเลยนะ มันคือการที่เราทยอยลงทุนด้วยเงินเท่าๆกันไปเรื่อยๆ อย่างสม่ำเสมอ โดยที่ไม่ต้องไปสนเลยว่าตอนนั้นตลาดจะขึ้นหรือจะลง เพราะเป้าหมายของเราคือการถัวเฉลี่ยต้นทุนในระยะยาวครับ หลักการของ ดี ซี เอ นี่มันง่ายมากๆเลยนะครับ ข้อแรกเลยคือกำหนดเงินลงทุนให้เท่ากัน ข้อ สอง คือลงทุนสม่ำเสมอในเวลาเดิม อย่างเช่น ลงทุนทุกวันที่ หนึ่ง ของเดือน และข้อที่ สาม ซึ่งสำคัญมากๆ คือ เลิกเดาตลาดครับ ไม่ต้องพยายามหาจุดต่ำสุดหรือสูงสุด เพราะเอาจริง ๆ ไม่มีใครทำได้ตลอดหรอกครับ คิดซะว่าเราตั้งระบบลงทุนอัตโนมัติไว้ มันจะช่วยลดความเสี่ยงจากอารมณ์ของเราไปได้เยอะเลย โอเค พอเราปรับ mindset กันได้แล้ว ทีนี้ก็มาถึงภาคปฏิบัติกันบ้างครับ เรามาดูพิมพ์เขียวในการสร้างพอร์ตโฟลิโอให้มันแข็งแกร่ง พร้อมเติบโตไปกับเราในระยะยาวกันดีกว่า การกระจายความเสี่ยงนี่แหละครับ คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดเลย ลองนึกภาพตามนะครับ ในพอร์ตของเราอาจจะแบ่งเป็น สาม ส่วนหลักๆ ส่วนแรกคือหุ้นทำหน้าที่เป็นเหมือนเครื่องยนต์ที่สร้างการเติบโตให้พอร์ต ส่วนที่ สอง คือตราสารหนี้ เปรียบเหมือนโช้คอัพ คอยลดแรงกระแทกเวลาตลาดผันผวน และส่วนสุดท้ายสินทรัพย์ทางเลือก ก็จะมาช่วยสร้างสมดุลให้กับพอร์ตโดยรวมครับ และพอจะเลือกหุ้น โดยเฉพาะในภาวะแบบนี้นะครับ การเลือกหุ้นคุณภาพดีหรือ quality stock นี่สำคัญมาก ๆ เลย และหุ้นคุณภาพดีมันเป็นยังไง ก็คือบริษัทที่มีพื้นฐานแน่น ๆ ครับ มีกำไรสม่ำเสมอ หนี้สินไม่เยอะ และที่สำคัญคือ มีเงินสดหมุนเวียนในกิจการที่ดี พูดง่ายๆคือเป็นบริษัทที่แข็งแกร่งพอที่จะรอดได้ในทุกสภาวะนั่นเอง ซึ่งในพอร์ตเนี่ยเราก็อาจจะมีหุ้นทั้งสองสไตล์เลยก็ได้นะครับ หุ้นกลุ่ม defensive หรือหุ้นตั้งรับอย่างพวกโรงพยาบาล โรงไฟฟ้า พวกนี้เศรษฐกิจจะเป็นยังไงคนก็ยังต้องใช้บริการอยู่ดี มันเลยค่อนข้างทนทาน ส่วนหุ้นกลุ่ม growth หรือหุ้นเติบโตอย่างพวกเทคโนโลยี พลังงานสะอาด อันนี้ก็มีโอกาสโตแบบก้าวกระโดดไปกับเทรนด์ของโลกในอนาคต แล้วก็อย่าลืมสินทรัพย์ทางเลือกนะครับ ตัวคลาสสิกเลยก็คือทองคำที่คนมักจะมองว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยหรือ safe haven คือพอเศรษฐกิจโลกดูไม่ค่อยดี คนก็จะวิ่งเข้ามาถือทองคำเพื่อรักษามูลค่าของเงินเอาไว้ค่ะ มาถึงส่วนที่ผมว่าน่าตื่นเต้นที่สุดแล้วครับ นี่คือพลังพิเศษ เป็นเหมือนท่าไม้ตายที่มีให้เฉพาะนักลงทุนระยะยาวเท่านั้น พลังที่ว่านั่นก็คือ พลังของดอกเบี้ยทบต้นนั่นเองครับ เห็นสูตรบนจอแล้วอย่าเพิ่งตกใจนะ ไม่ต้องไปจำมันก็ได้ครับ แค่อยากให้ดูตัวแปรที่สำคัญที่สุดในนั้นก็คือตัว n ซึ่งก็คือเวลาหรือจำนวนปีนี่แหละครับ พูดง่ายๆ คือ ยิ่งเราปล่อยให้เงินของเราทำงานนานเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งเติบโตแบบทวีคูณ เหมือนก้อนหิมะที่กลิ้งลงจากภูเขานั่นแหละครับ ดูภาพนี้แล้วจะเห็นชัดเลยครับว่า ผลตอบแทนจากการลงทุนแค่ ห้า ปีกับการลงทุนยาวถึง ยี่สิบ ปีเนี่ย โอ้โห มันต่างกันคนละเรื่องเลย นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมการเริ่มต้นลงทุนให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็อดทนรอมันถึงสำคัญมาก ๆ ยังไม่หมดนะครับสำหรับนักลงทุนในบ้านเรา ยังมีโบนัสพิเศษที่จับต้องได้เลยในวันนี้ด้วย นั่นก็คือสิทธิในการลดหย่อนภาษีครับ ผ่านการลงทุนในกองทุนอย่าง อาร์ เอ็ม เอฟ หรือ เอส เอส เอฟ ซึ่งมันดีตรงที่ไม่ใช่แค่สร้างเงินออมเพื่ออนาคตนะ แต่ยังช่วยให้เราประหยัดภาษีที่ต้องจ่ายในแต่ละปีได้อีกด้วย เอาล่ะครับ หลังจากที่เราเข้าใจหลักการทั้งหมดแล้ว ก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วครับ นั่นก็คือแผนปฏิบัติการหรือ action plan ที่เราจะเอาไปปรับใช้กันได้จริง ๆ ถ้าจะให้สรุปหัวใจของกลยุทธ์ทั้งหมดที่คุยกันมานะครับ มันจะเหลือแค่ สาม คำนี้เลยครับ คือ ความสม่ำเสมอ การเลือกคุณภาพ และความอดทนครับผม ท่อง สาม คำนี้ไว้ให้ขึ้นใจเลย และนี่คือ checklist สี่ ข้อแบบง่ายๆ ที่นำไปใช้ได้เลย ข้อ หนึ่ง อยู่ในตลาดเสมอ ลงทุนต่อเนื่องด้วยวิธี ดี ซี เอ ข้อ สอง โฟกัสที่สินทรัพย์คุณภาพดี มีอนาคต ข้อ สาม กระจายความเสี่ยงอย่างเหมาะสม และข้อสุดท้ายข้อ สี่ อย่าลืมกลับมาทบทวนพอร์ตของเราบ้าง อย่างน้อยปีละครั้งสองครั้งก็ยังดี เพื่อให้แน่ใจว่ามันยังตอบโจทย์เป้าหมายของเราอยู่ สุดท้ายนี้คำถามที่อยากจะฝากไว้ให้ลองกลับไปคิดกันก็คือ แผนการลงทุนที่เรามีอยู่ตอนนี้ มันพร้อมสำหรับอนาคตแล้วหรือยังครับ ก็หวังว่าสิ่งที่เราคุยกันในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับการวางแผนของทุกคนนะครับ